นี่เลยไดโรงแวนแยะโผล่เด้อธรรมนาแยะมาปู่บาปู่เว้ครับโล่มาเนาะไว้แค่ดูกว่าหมอปญาเทอปู่ก็ดูยายมาปู่มาทางดอกดูบ่ขายนําเนาะบ่ให้เนาะก็พอตื่นกันได้ล่ะมอนเนาะว่าครับๆเพื่อนๆเนาะ

เอาไว้ดทกว่าเป็นญาปลารามีพูมันะเามีพูเลอตปลา้ตากระมมันเนะแต่แก่เฮมีูดด้มัเนาเฮดหน่อเปยามีพูเลเอาไว้เป็นยามะลานั้นเลอเป็นยาก้มันเนาะเอาว้แกปลาเราแ่วม่นนเว้ปาค่ผัวแล้วเลยปลาอเมนเลยยาปลาเลืมอปลเลยมันเนาะคดีปลาเราดับเพือดแต่าไหลกแกคบค่วนะคผัว่กเจอาด้

dia nak kau ai lah dia tu we eh ni buat dia ni buat dia lah kan dia lawa sangat tu ah eh macam ni lah lah ni lah

โอเคเดีวยเอาไปพากติลเลเดมันาะอาวับมุกบล่ามาบูระเล็บเนเนาะให้ถึงความสื่ออาวัยเทนี่เดีไยพากิเล่ิมนเนาะความไม่เหมือเด่ะกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ใช่เนาะคลเล่าเดี๋ยวไม่ถ้ามีมีอะไรให้ความเนาะไม่เครื่นไม่ด่โอเคเด้๋ยวเบายบาย